สามารถทำได้ควบคุมตัวเองได้เพราะว่าเราควบคุมความช้าความเร็วของเราเองได้นะคะเพราะเราใช้แม่นางทั้ง5ของเรานะคะแต่พอไปลงสนามจริงเจอคู่จริงๆนะคะกลับเกิดความประหม่าไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ค่ะอายุยังน้อยแต่ทำไมนกเขาไม่ขันสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะหลายๆคนนะคะอาจจะคิดว่าภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนกเขาไม่ขันน้องชายไม่สู้เนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นในผู้ชายสูงอายุหรือพบได้ในคนแก่เท่านั้นใช่ไหมคะแต่ในปัจจุบันนะคะกลับพบว่าผู้ชายที่ยังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์อายุน้อยกว่า 40 ปีหรือที่เรียกกันว่าวัยกำหนัดเนี่ยก็พบว่ามีภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศมากขึ้นค่ะแล้วอะไรนะคะที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ชายที่อายุยังน้อยเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้ค่ะปัญหาเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะคะหรือว่าโรค ED หรือ Erectile Dysfunction หมายถึงอาการที่อวัยวะเพศของคุณผู้ชายนะคะไม่สามารถแข็งตัวพอที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้หรือผู้ชายบางคนนะคะอาจจะไม่แข็งตัวหรือแข็งตัวได้ไม่นานพอบางรายนะคะมีอาการหลั่งเร็วหลั่งไวซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ของอาการเหล่านี้นะคะก็มาจากการที่เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ได้ไม่ดีพอค่ะและในปัจจุบันนะคะพบผู้ที่มีโอกาสป่วยเป็นโรคนี้นะคะมากกว่าในอดีตเพิ่มขึ้นถึง3เท่าค่ะลักษณะอาการของภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะคะจะแบ่งออกเป็น3แบบค่ะ1ก็คือแบบปฐมภูมิค่ะกลุ่มอาการนี้ก็คือกลุ่มอาการที่อวัยวะเพศนะคะไม่เคยสามารถแข็งตัวได้หรือแข็งตัวได้ไม่นานพอที่จะสามารถมีเพศสัมพันธ์จนสำเร็จได้เลยแบบที่2คือแบบทุติยภูมิค่ะแบบนี้นะคะก็คือการที่องคชาตนะคะเคยแข็งตัวแล้วก็เคยร่วมเพศได้มาก่อนแต่ต่อมานะคะเกิดความผิดปกติขึ้นทำให้ไม่สามารถแข็งตัวเหมือนเดิมได้และแบบที่3นะคะก็คือแบบชั่วคราวค่ะอาการก็คือการที่อวัยวะเพศไม่แข็งตัวเป็นครั้งคราวค่ะผู้ป่วยส่วนใหญ่จะอยู่ในกรณีนี้นะคะซึ่งในกรณีนี้นะคะถ้าหากว่าพบปัญหาแล้วก็รีบแก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆสามารถรักษาให้หายเป็นปกติได้ค่ะแล้วสาเหตุที่ทำให้คุณผู้ชายอายุน้อยแต่จู่ไม่แข็งนะคะ1ก็คือฮอร์โมนที่ผิดปกติหรือมีภาวะพร่องฮอร์โมนค่ะซึ่งอาการนี้นะคะปกติแล้วเนี่ยมันจะพบได้ในผู้สูงอายุเพราะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเมื่ออายุเรามากขึ้นนะคะอวัยวะต่างๆรวมไปถึงอวัยวะส่วนที่สร้างฮอร์โมนมันก็เสื่อมค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการสร้างฮอร์โมนที่ลดลงฮอร์โมนเพศลดลงฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติในผู้สูงอายุอยู่แล้วแต่สำหรับผู้ชายอายุน้อยมันก็ไม่น่าจะเกิดจากสาเหตุนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าอวัยวะต่างๆยังแข็งแรงดี แต่เนื่องจากการใช้ชีวิตวิถีชีวิตในปัจจุบันส่งผลทำให้ฮอร์โมนทำงานผิดปกติค่ะ เช่น มีภาวะเครียด นอนดึก พักผ่อนน้อย ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ เพราะความเครียดนะคะ จะทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมา ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้จะไปกดการทำงานฮอร์โมนเพศค่ะ และการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ นอนดึกเป็นประจำ ทำให้ร่างกายเสื่อมโทรม โกรทฮอร์โมนไม่สามารถหลั่งออกมาช่วยในการซ่อมแซมร่างกายได้อย่างเต็มที่ค่ะ 2 สาเหตุอาจจะมาจากด้านจิตใจ ซึ่งสาเหตุนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่พบได้บ่อยเลย ที่ทำให้ผู้ชายอายุน้อยนะคะ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศก่อนวัย และผู้ชายหลายๆคนนะคะ ไม่รู้ตัวด้วยว่าตัวเองมีปัญหาทางด้านจิตใจส่งผลกระทบถึงสมรรถภาพทางเพศ นั่นก็ได้แก่ความเครียด ความประหม่า ตื่นเต้น ความไม่มั่นใจในตนเอง คืออะไรที่มันมากเกินไปนะคะ โดยในผู้ชายอายุน้อยเนี่ย เวลาลงสนามจริง มีภาวะตื่นเต้น มีความประหม่า แล้วก็บวกกับประสบการณ์ในการมีกิจกรรมที่ยังน้อยอยู่ จึงทำให้การควบคุมสมรรถภาพของตัวเองนั้นอาจจะยังไม่ดีพอค่ะจึงทำให้มีอาการนกเขาไม่ขันเรือล่มปากอ่าวเกิดขึ้นได้บ่อยในผู้ชายอายุน้อย หรือความไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเคยมีประสบการณ์ไม่ดีกับการมีเพศสัมพันธ์ อาจจะเคยมีอาการล่มปากอ่าวมาแล้วครั้งหนึ่ง หรือนกเขาไม่ขันมาก่อนนะคะ แล้วพอมีกิจกรรมครั้งหลังๆ ก็ทำให้รู้สึกว่าไม่มั่นใจในตนเอง จำกับประสบการณ์ที่ไม่ดีเก่าๆมานะคะแล้วก็จำฝังใจเลยค่ะ หรือบางคนนะคะที่มีรูปร่างอ้วนนะคะ หรืออาจจะมีข้อบกพร่องในรูปร่างของตัวเอง ก็อาจจะทำให้ไม่ค่อยมั่นใจในรูปร่าง ก็เลยมีความกังวลนะคะ จนส่งผลกระทบต่อสมรรถภาพด้วย หรือในบางคนนะคะที่ช่วยตัวเองบ่อยๆ อันนี้เรียกว่าภาวะติดมือค่ะ ตอนที่อยู่คนเดียว ทำคนเดียว ดูหนังมากๆ สามารถทำได้ควบคุมตัวเองได้ เพราะว่าเราควบคุมความช้าความเร็วของเราเองได้นะคะ เพราะเราใช้แม่นางทั้ง5ของเรานะคะ แต่พอไปลงสนามจริง เจอคู่จริงๆนะคะ กลับเกิดความประหม่าไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ค่ะ จึงทำให้นกเขาไม่ขันน้องชายไม่สู้ล่มปากอ่าวเกิดขึ้นได้ค่ะ และ 3 ก็คือการสูบบุหรี่จัดค่ะ สารพิษในบุหรี่นะคะ จะทำให้หลอดเลือดอักเสบ แล้วก็หลอดเลือดมีการตีบแข็งนะคะ เมื่อหลอดเลือดอักเสบ หลอดเลือดตีบ หลอดเลือดแข็งนะคะ ทำให้การไหลเวียนเลือดได้ไม่ดีค่ะ ซึ่งการแข็งตัวของน้องชายนะคะ สิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนั่นก็คือการคั่งของหลอดเลือดดำจำนวนมากบริเวณน้องชายค่ะ และเมื่อหลอดเลือดมันตีบมันอักเสบเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงได้ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้น การแข็งตัวย่อมเกิดขึ้นได้ไม่ดีค่ะ จึงทำให้น้องชายของเขานะคะ หลับหลับตื่นตื่นหรือตื่นได้ไม่นานก็หลับอีกแล้วค่ะ และนี่นะคะก็คือสาเหตุนะคะที่ทำให้ผู้ชายถึงแม้ว่าอายุยังน้อยก็มีอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใครนะคะมีปัญหาเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ไม่ว่าจะอายุน้อยอายุมากนะคะ ในปัจจุบันนะคะก็มีคลินิกสุขภาพเพศนะคะ เปิดขึ้นหลาย ๆ ที่หลาย ๆ โรงพยาบาลก็มีคลินิกนี้ให้บริการกันแล้วค่ะ ไม่ต้องอายคุณหมอนะคะ สามารถเข้าไปขอรับคำปรึกษาได้ค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย